ครับ สวัสดีครับ แหวนตั้งระยะ พัดลมนะครับ ขนาด 10 มิลครับผม ตัวนี้เดาได้ว่าน่าจะเกิดจากความร้อนนะครับ หรือคุณภาพของใบพัดไม่แน่ใจนะ ครับ วิธีแก้ไขก็คือ เอาเนี่ยหนุนไว้ก่อนนะครับ หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่เทคนิคช่างแต่ละท่านนะครับ กั้นไว้กับ โรเตอร์ครับ ไม่ให้ความร้อนมันมาถึงใบพัดนะครับ ครับ จะเอาก่อนใส่หลังก็ แล้วแต่เพื่อนช่างเลยนะครับ มือเดียว ครับ บางทีโรเตอร์ตรงนี้ครับ ความร้อนมันจะมาแผ่กระจายที่ใบพัดเนี่ยครับ ทำให้ใบพัดผุครับ หรือคุณภาพของใบพัด ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพลาสติกอะไรเนาะ ก็เรา ถ้าจะใส่ใบพัดก็ใช้วิธีนี้อย่างเดียวครับ เพื่อไม่ให้ใบพัดละลาย ก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ